โย เย่ วันนี้เราจะมา RAP เสียงสระในภาษาไทย 21 เสียง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอือ สระอัว มี 21 ตัว ส่วนเอียเอืออัวไม่ต้องนับให้มั่ว เสียงเหมือนเอียเอืออัวนับเป็นเสียงเดียวกัน ส่วนอำไอไอเอารึรือลึลือ เดี๋ยวนี้ไม่ถือว่าเป็นสระ เพราะมีเสียงพยัญชนะนับเป็นพยางค์จำไว้นะ เด็กๆทุกคน